สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย2อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ป้าวันก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ ได้ทั้งบนและล่างนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆที่ว่า ป้าส่งให้ตั้งแต่วันที่24แล้วก็ไม่ได้ซื้อกัน ป้าก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะงวดหน้าค่อยเอาใหม่ ก็ป้าวันก็ มาพูดมาคุยกับน้องๆหลังเลขออกเนาะซึ่งคลิปเนี่ยน้องๆบางคนก็ไม่ค่อยได้ดูกันนะเนาะป้าวันเองเนี่ยทุกๆครั้งที่ว่าออกมาป้าวันก็จะบอกตลอดว่าเลขตัดของป้าวันเนี่ย เลขตัดสรุปเนี่ยของป้าวันเนี่ยไม่เคยพลาดค่ะบนน่ะเขาจะมาทุกงวดค่ะงวดละชุดงวดละชุดนะคะยังไงก็ถ้าป้าวันส่งให้น้องๆเนี่ยไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนน้องๆก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ซึ่งป้าวันเนี่ยก็จะแยกบนแยกล่างให้อย่างชัดเจนนะคะ อย่างงวดนี้ป้าวันก็ส่งล่างให้เนี่ยก็แค่4ชุดเนาะ4ชุด นะคะก็แค่4ชุดเนาะ ซึ่งป้าวันเองก็ได้เน้นให้เนาะ2ล่าง3เพราะว่าตรงนี้เนี่ยที่ป้าวันส่งไปอันเนี้ยคือป้าวันส่งไป ทีหลังเนาะอันนี้รู้สึกว่าจะส่งไปเมื่อวันที่24เนาะ เนี่ย ป้าไปอัดไว้หมดแล้วค่ะไปซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวอั้นค่ะเห็นไหมคะเนี่ยก็เนี่ยเลขก็แค่4ชุดเนาะล่างอ่ะก็มี25 38 35 28นะคะ อันนี้ก็ เป็นบนค่ะ เนี่ย32ก็มาตรงๆเลยค่ะนะคะก็เลขก็ไม่เยอะแต่ชุดเน้นนี่ไม่มาเพราะว่าเขาดังมากอะเนาะเพราะเลขดังมากมันก็ต้องบิดแบบนี้ล่ะก็ปกติธรรมดาซึ่งป้าวันเองเนี่ยก็บอกแล้วเนาะเนี่ยป้าวันก็เน้นให้แล้วเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ป้าวันก็เขียนให้แล้ว2เนี่ยบน3ล่างซึ่งน้องๆบางคนเนี่ยเขาดูเขาเช็คดูแบบอย่างละเอียดน้องๆเขาก็ไป ออกกำลังกายก็ได้กันเยอะค่ะบนก็ได้กันเยอะอันนี้ก็ตรงๆเนี่ย ก็แค่10ชุด10ชุดเนี่ยถ้าน้องๆไปหาลอตเตอรี่ไว้เนี่ยก็แค่พันเดียว เนี่ยแค่พันเดียวก็มาตรงๆ ส่วนตัวป้าวันอ่ะเนี่ย 6,000 ค่ะตัวหนึ่งเนี่ยป้าวันซื้อ นะคะ 6,000 ค่ะ6,000 ค่ะถ้ามา37เนี่ยโอ้โหเยอะมาก ถ้ามา3707นะ ป้าวันได้เยอะมากจริงๆงวดนี้แต่ทีนี้ ป้าวันอ่ะเน้นไอเนี่ยเยอะ เนี่ยกับไอเนี่ยเยอะมากนะ อันเนี้ยป้าวันซื้อไว้ตัวแค่ 5,000 อันเนี้ยตัว 6,000 6,000 หมดนี้ป้าวันซื้อนะอันเนี้ยป้าวันซื้อตรงๆเลย 6,000 กลับเนี่ยป้าวันซื้อไว้ตัวละ 2,000 ค่ะนะคะ อันนี้ป้าวันก็อัดเข้าไปเยอะเยอะมาก35นี่ป้าวันอัดเยอะลอตเตอรี่เป็นรถ10 ล้อเลยค่ะ ไม่คิดว่า แต่ว่าดูจากสูตรแล้วเนาะก็ ป้าวันคิดว่าต้องมี8อ่ะ ก็คิดว่ามี8 8ก็มาจริงๆด้วยเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยป้าวันก็เน้นให้แล้วเนี่ยค่ะ เนี่ย ป้าวันก็เน้นเนาะมาบนตัวล่างตัวเนี่ยป้าวันก็เขียนนะคะมาบน1ตัวมาล่าง1ตัวล่างรอ3ค่ะบนเนี่ยบอ2เนี่ยแล้วซึ่งป้าวันก็วงกลมให้แล้วนะคะ ก็น้องๆไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้า ยังเชื่อมั่นในตัวป้าวันก็ตามมาค่ะถ้าไม่เชื่อมั่นแล้วก็ผ่านค่ะนะคะก็อย่างน้องที่มาด่าป้าวันป้าวันก็ได้ส่งให้น้องไปแล้วเนาะซึ่งป้าวันเองก็ได้บอกแล้วว่าถ้าน้องเอาเลขชุดเนี้ย2ชุดเนี้ยไปซื้อ น้องก็ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรคืนแล้วค่ะนะคะไม่ต้องทักไลน์มาด่าป้าวันอีกนะคะ ก็เหมือนอย่างน้องๆที่ยังเชื่อมั่นในตัวป้าวันก็ตามมาค่ะเดี๋ยวงวดหน้าป้าวันก็จะจับ ชุดเต็มบนแบบเนี้ยคือบนอย่างเดียวเราไม่ต้องลงล่างป้าวันซึ่งย้ำตลอดเนาะว่าไม่ต้องลงล่างค่ะเพราะว่าเลขชุดเนี้ยเขาจะไม่มาล่างค่ะเขาจะมาบนอย่างเดียวนะคะก็ยังไงเดี๋ยวป้าวันก็จะจับแล้วก็ส่งให้ก่อนเนาะว่ายังไงก็ไปกันก่อนแต่ก็ดีเนาะเลขเขาไม่อั้นแล้วก็อีกอย่างมันเป็นเลขสัญจรด้วยป้าวันคิดแล้วอ่ะป้าวันเองก็อยากจะมาอัดคลิปบอกน้องๆเนาะเพราะว่าถ้าเลขสัญจรเนี่ย เขาจะมาคู่ขี้นั่นเลขอ่ะส่วนมากอะนะตามที่ว่าเขาออกสัญจรมาเนาะ จริงๆเลขแล้วเนี่ยป้าวันตัดสรุปมาแล้วเลขงวดนี้นะถ้าเขาไม่ดังนะ น้องๆเชื่อไหมเขาจะมาเนี่ย27หรือว่า07ทันทีเลย ตัว3ตัวนี้นะถ้าเลขไม่ดังอาจจะมา207นะคะแต่ทีนี้เลขมันดังค่ะเลขมันดังมันก็เลยบิดไปเลยทีเนี้ยเขาก็เลยมาออกเป็นอย่างนี้332อย่างนี้ นะ ก็ได้อยู่เนาะซึ่งป้าวันเองก็ได้เยอะค่ะเยอะค่ะ3 ล้านกว่าเนาะเนาะป้าวันก็ซึ่งป้าวันเองก็บอกน้องๆอ่ะเนาะว่าป้าวันเนี่ยถูกทุกงวดค่ะ ก็ยังไงก็ น้องๆคนไหนที่ถูกป้าวันก็ดีใจด้วยเนาะถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่ถ้ายังเชื่อมั่นในตัวป้าวันก็ตามมาค่ะถ้าไม่เชื่อมั่นก็ผ่านค่ะนะคะก็งวดนี้เราก็ 85% หรือ 90% น่ะเนาะในกลุ่มก็ถูกกันเยอะมากถูกเยอะจริงๆถ้าน้องๆเนี่ยป้าวันส่งให้แล้วนะถ้าน้องๆไปขยายดูเนี่ยป้าวันก็เขียนบอกไว้แล้วเนี่ยบนล่าง เนาะเพราะว่าเลขงวดนี้คือเลขมันลงล็อกเพียงแต่ว่าป้าวันน่ะเน้นตัวผิดแค่นั้นเอง เพราะว่าเลขเดี๋ยวป้าวันขอแจ้งก่อนเลขมาเลในงวดนี้นะเดี๋ยวป้าวันจะเปลี่ยนเจ้าใหม่ละค่ะ ป้าวันจะเปลี่ยนเจ้าใหม่ละเนาะเพราะว่าเจ้าเก่าเนี่ยคือไม่ผ่านแล้วไม่เอาแล้วยกเลิกเขาไปแล้วป้าวันโทรยกเลิกอะไรเขาเรียบร้อยแล้วซึ่ง เสียเงินกันเปล่าๆไม่เอาละเดี๋ยวป้าวันเอาเจ้าใหม่มาเนาะ ก็เจ้าใหม่เนี่ย เหมือนงวดเนี้ยเขาก็ส่งมาให้ งวดนี้อะนะ เขาส่ง2 2 กับ 8มาให้ป้าวันใช่ไหมซึ่งก็มาทั้งล่างทั้งบนเนาะเขาส่งมาให้เพียงแต่ว่าป้าวันนั้นไม่ได้เอาลง ในช่องให้เนาะเพราะว่าเรายังเอาของเจ้านู้นอยู่คือเขาชดให้เราไง เขาชดให้เราว่าเลขเขาไม่เข้าอ่ะเนาะ ก็เลขเขาไม่เข้าอย่างนี้ก็ โอ้เจ้านั้นมันส่งมาให้อะไรอ่ะ2002ใช่ไหม02ไอ้ทอง เนาะ มันส่งมาอะไรแล้วอ่ะ02 02อะไรแล้วมันส่งมา00อะไรแล้ว0อะไรแล้วไม่รู้ ทีนี้2น่ะมันก็มาชนกับของเพื่อนป้าวันเนาะแล้วก็ของป้าวันนั้นได้อะไร307เนาะของป้าวันน่ะซึ่งงวดนี้ก็เลขก็ไม่ชนกันกับเพื่อนน่ะเนาะถ้าน้องๆที่ว่าติดตามป้าวันมานานหรืออยู่ในช่องนี้นานแล้วเนี่ย ก็คงจะรู้เนาะจับวินก็ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเลขงวดเนี้ยมันเข้าล็อกอยู่ไม่ใช่มันไม่เข้าเพียงแต่ว่าเลขที่เขาส่งมาให้ป้าวันเนี่ย มันชนกันแต่ว่าเลขมันไม่มาป้าวันเปลี่ยนเจ้าใหม่ป้าวันขอแจ้งนะคะแต่ว่าเจ้าเนี้ยเขาจะส่งมาให้2ตัวค่ะของเขาเนี่ยจะมาล่างตัวบนตัวหนึ่ง ก็ยังไงถ้าน้องๆสนใจก็ ตามมาค่ะ ถ้าไม่สนใจก็ผ่านค่ะนะคะ ก็ยังไงป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้เนี่ยน้องๆเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะเลขตัดสรุปป้าวันเนี่ยซึ่งป้าวันก็แจ้งแล้วเนี่ยเลขตัดเด่นแล้วเนี่ยก็จะมี5ตัวเนี่ย วินมาเนี่ยเราก็ได้หมดนะเนี่ยเห็นไหม ซึ่งป้าวันเองก็ตัดได้8มาเนาะ ไอ้เจ้านู้นโอ้เขาส่งมาให้58ใช่ใช่เขาส่งมาให้58ไอ้เจ้ามาเลนี่ส่งมาให้ อะไรอะ2แล้วก็0เนาะเลขเพื่อนป้าวันได้2 5 2ของป้าวันได้307เนาะ เนี่ยซึ่งมันตรงกันไงป้าวันก็ในสมุดเล่มนี้ป้าวันก็จิ้มปากกาแดงไว้ให้น้องๆดูหมดแล้วเนี่ย เหมือนอย่างที่น้องๆเนี่ยที่ตามป้าวันมานานก็คงจะรู้แต่สำหรับน้องๆที่ว่าใหม่เนี่ยก็คงไม่รู้อ่ะเนาะก็ค่อยๆศึกษาไปก่อนเนี่ยนะคะเนี่ยเหมือนเลขดับอย่างเงี้ยป้าวันก็เขียนบอกกองฉลากไม่มีเลขดับ เห็นไหมป้าวันจะเขียนบอกไม่ต้องไปสนใจเลขดับเพียงแต่ว่าเราเอามาประกอบสูตรแค่นั้นเองไม่ต้องไปสนใจค่ะเลขดับซึ่งป้าวันเนี่ยไม่ได้สนใจเลย เนี่ย วงกลมสี่เหลี่ยมชุดเน้นค่ะ แต่ทีนี้มันไม่มาค่ะ มันไม่มา มันไม่มา ออมสินนี่ถ้าว่าใครน้องๆที่ว่าเก่งอยู่แล้วน้องๆบางคนเนี่ยจับเด่นของป้าวันเนี่ยเขาไปจับ3ตัวแล้วก็ จับ2ตัวเนี่ยจับ3ตัวก็ไม่ยากน้องๆตั้งเด่นมาวันมาเลยเนี่ย เนี่ย1 3 5เนาะ 9 7 8เนี่ย น้องๆจับมาวินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่น้องๆเขาทำกันน่ะเนี่ยน้องๆที่เขาเก่งที่ป้าวันเคยสอนน้องๆเขามาตลอดก็หลายๆคนในกลุ่มอ่ะไม่ทั้งกลุ่มซองแล้วก็กลุ่มซองไทยกลุ่มต่างประเทศเนี่ยก็ เก่งมากอ่ะไม่ว่าจะเป็นฮานอยป้าวันหรือว่าอะไรเนี่ยน้องๆเขาจะจับเด่นอย่างนี้ค่ะเขาก็มาจับวินกัน เนี่ยเขามาจับวินกันเขาก็ได้ก็มีน้องๆในกลุ่มซองนี่นะกลุ่มซองไทยเนี่ยเยอะเนี่ยเขาก็จับออมสินของป้าวันเอาเลขเด่นมาเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะมาจับอย่างนี้ค่ะเนี่ยเขามาวินซึ่งน้องเขาก็ไลน์มาบอกป้าหนูได้ทั้ง2ตัว3ตัวแตกค่ะป้าวันก็ ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ เนาะ เนี่ยซึ่งเลขป้าวันเนี่ยน้อยนะที่จะหลุด ถ้าว่ายิ่งถ้ามาชนนะโอ้โหยิ่งสุดยอดเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแค่น้องๆจับวินเนี่ยเห็นไหมก็มีเลขไม่กี่ชุดอะ เห็นไหมเพราะว่าเลขมันซ้ำกันนะเนาะ ก็มีไม่กี่ชุดเนี่ย อันนี้ก็ ดับร้อยเนี่ยป้าวันก็บอกดับร้อยมา10หน่วยได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ดับร้อยใช่ไหมดับร้อยมา10หน่วยได้เห็นไหมคะเนี่ย ดับ3 7ดับขาดบนล่างซึ่งป้าวันเองก็ได้บอกไว้แล้วเนาะว่า เนี่ย กองฉลากไม่มีเลขดับอันนี้เลขดับเนี่ยคือน้องๆอ่ะขอมาให้ป้าวันลงป้าวันก็เขียนติดไว้ให้นะคะยังไงน้องๆที่ว่าดูคลิปป้าวันหรือว่าอะไรเนี่ยก็ ให้น้องๆจำไว้ด้วยเนาะว่าให้อ่านให้ละเอียดเวลาป้าวันส่งให้อ่ะนะคะขยายดูแล้วก็อ่านให้ละเอียดว่าป้าวันเขียนบอกไว้ว่ายังไงอะไรแบบไหนเนาะ ว่าเลขเนี่ยมาแบบไหนอะไรยังไง นะคะ ซึ่งเลขป้าวันเนี่ย น้อยมากที่ว่าจะหลุดยิ่งเลขตัด เลขตัดเด่นสรุปแล้วเนี่ยยิ่งน้อยมากนี่ที่จะหลุดนี่น้อยจริงๆน้อยมากที่จะหลุดนะคะ ก็ ป้าวันก็คงไม่มีอะไร จะคุยแล้วเนาะ ก็ป้าวันก็ดีใจอ่ะดีใจกับน้องๆทุกๆคนนะคะก็น้องๆคนไหนที่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าน้องๆยังเชื่อมั่นป้าวันก็ตามมาค่ะ ถ้าไม่เชื่อมั่นก็ผ่านค่ะนะคะ ก็ยังไงป้าวันก็ฝากถึงน้องด้วยเนาะ ว่าอย่าคอมเมนต์มาด่าป้าวันอีกเพราะว่าป้าวันเนี่ย ส่งให้น้องแล้วส่วนที่ว่าน้องจะเอาไปซื้อหรือไม่ซื้อน้องจะถูกหรือไม่ถูกอันนั้นป้าวันไม่รู้ซึ่งป้าวันเองก็ทำหน้าที่ของป้าวันเนี่ยให้แล้วป้าวันก็หวังว่าน้องก็คงจะได้ทุนคืนแล้วเนี่ยเหมือนอย่างกับเลขเดือนป้าวันอ้อเนี่ยป้าวันลืมแจ้งไปว่าเนี่ยเลขเดือนป้าวันเนี่ย ป้าวันลงให้เพิ่มมาให้อีกสูตรหนึ่งเพื่อให้น้องๆได้ไปเทียบเลขเห็นไหมเนี่ย ก็เข้าหมดเห็นไหมเนี่ยน้องๆไม่ดูอ่ะเนี่ยน้องๆก็จับมาเทียบดูว่าเลขเด่นป้าวันเนี่ยมันชนตรงไหนเนี่ย เห็นไหม ป้าวันรู้แล้วว่า2น่ะมันมาแล้วไหมแต่8นี่ป้าวันยังลังเลพอดีไอ้นุ่นมันส่งมาให้ใช่ไหมเขาส่ง5 5 5 5กับ8ใช่ไหม5กับ8มาให้ป้าวันก็เลยจับมาใส่เนี่ย2 3เห็นไหมเนี่ยล่างเห็นไหม เนี่ย เขาส่ง5กับ8มาให้ป้าวันก็เลยจับใส่2 3ไอ้29 39นี่คือป้าวันกันไว้ให้ค่ะป้าวันกันเฉยๆซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่2เนี่ยป้าวันรู้แล้วว่า มาแน่นอน เนี่ยพองวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่เขามาอะไรแล้วฮะ ป้าวันไม่ได้ลงให้เนาะเหมือนอย่างน้องๆเหมือนอย่างกับน้องละอองเนี่ยเขาจะรู้เลยเพราะว่าน้องละอองเนี่ย ตามป้าวันมาตั้งแต่หน้าช่องน้องละอองชอบมากนี่เลขเดือนป้าวันนี่ค่อนข้างที่จะแม่นนะ เลขเดือนป้าวันนะป้าวันจะบอกให้อันนี้นะป้าวันจะอธิบายให้ฟังอันนี้จะเป็นเลขเดือนนะคะอันนี้จะเป็นตัวแทนของเลขเดือนค่ะ เราก็จะเอาเลขเนี้ยขึ้นไปจับ เนี่ย เราจะเอาเลขเนี้ยขึ้นไปจับเนี่ยเห็นไหมเลขเดือนถ้าเอาขึ้นไปจับก็ได้ทั้งบนและล่างนะคะเห็นไหมส่วนมากนะป้าวันจะบอกให้เลขเดือนป้าวันมาเนี่ยเขาจะมานี่2ตัวนี่ เลขท้ายนี่นะคะเนี่ย น้องๆจำไว้เนาะ เนี่ยส่วนมากนะจะมาท้าย2ตัวนี่ นี่นะคะนี่เลขเดือนอันนี้เลขตัวแทนเนี่ยเราสามารถจับวินได้หมดเลยป้าวันก็จะทำเลขตัวแทนให้ นะคะเขาก็จะเป็นหลักสิบค่ะนี่นะคะถ้าเป็นเลขเนี่ยป้าวันก็เขียนได้หมดเลขตัวแทน จับวินได้นะเนี่ยเห็นไหมถ้าจับวินให้น้องๆขยายดูให้ดีๆ นะคะยังไงก็ เอาใหม่ค่ะนะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนจะโอนก็โอนได้เลยเพราะว่าป้าวันเปิดรับแล้วค่ะนะคะเพราะว่างวดนี้ป้าวันก็ส่งไปให้ก็เลขแตกแล้วอ่ะเนาะเลขแตกทั้งบนและล่างเลยอ่ะเนาะ ก็ยังไงก็ น้องๆคนไหนที่ว่าสนใจ จะเข้ามา ยังเชื่อมั่นในตัวป้าวันก็ตามมาค่ะเดี๋ยวป้าวันจะไปเอาเพราะว่าตอนนี้ป้าวันคุยกับ ทางมาเลละคุยกับเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนไปดูให้ว่าเขาจะปล่อยมาซองเท่าไหร่เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้8กับ8กับอะไรแล้ว8กับอะไรแล้ว8กับอะไรแล้วเขาให้มา8กับ2ใช่ไหม8กับ2หรือ8กับ0ไอ้นุ่นมันให้มา02ใช่ไหมไอ้นุ่นมันให้มาอะไร อะไรอะ82ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เขาส่งมาให้ทดลองนั้น เขาส่ง มาให้ทางป้านาง ส่งมาให้ทางป้าหน่องเนาะป้าหน่องก็ส่งมาให้ป้าวันดูอ่ะเนาะ ว่ายังไงป้าวันก็เลยเอาลงมาจับตั้งใส่ดูว่ามันก็โอเคนะ เดี๋ยวป้าวัน อัดคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าวันจะลองโทรไปคุยรายละเอียดกับเขาดูเนาะเพราะว่าเจ้าเก่าเนี่ยคือเลขเขาหลุดแล้วมันไม่ผ่านแล้วเราก็หยุดเลยเราไม่เอาละนะคะ ไม่เอาละแต่เขาก็เข้าเลข2ของเขาอะเนาะเขาส่งมาให้อะไร02เขาส่งมาให้02เขาแต่เขาก็เข้าตัวหนึ่งอะเนาะเขาก็ต้องเอาเงินอยู่แล้วอะ ก็ถามเขาแล้วเขาบอกเลขเขาเข้านะ ก็โอเคไม่เป็นไรก็ให้เขาไป เดี๋ยวเราค่อยหาเอาใหม่เดี๋ยวป้าวันค่อยพาลุยวันนี้นะฮานอยก็เข้าดีมากเลยฮานอยก็แตกนะ ก็แตกอยู่เนาะก็ได้แล้วเนาะแต่ไอฮานอยช่วงเช้านะป้าวันไม่ได้ไปดูค่ะ วันนี้นะไม่มีเวลาดูหุ้นไม่รู้เลยนี่ว่าหุ้นฮานอยมันออกอะไรเนาะ รู้แต่ว่า อะไรนอยพิเศษใช่ไหมแตกใช่ไหมเห็นน้องเขาคอมเมนต์มาบอก ซึ่งป้าวันก็ยังไม่ได้เข้าไปดูอะไรเลยคือยุ่งยุ่งอยู่ค่ะ นะคะเอาค่ะยังไงก็ น้องๆทุกๆคนเนี่ยที่เข้ามาเกิดวันไหนที่ป้าวันไม่ว่างจับให้นะคะ วันไหนถ้ามีเลขเด่นเนี่ยเลขสรุปเด่นเนี่ยถ้ามี5ตัวให้จับวินเลยค่ะ บนอย่างเดียวไม่ต้องลงล่างนะคะบนอย่างเดียวซึ่งเราก็หมดไม่เยอะหรอกเนาะ เนี่ยเอาบนอย่างเดียวนะคะ เอาบนอย่างเดียว เนาะเหมือนอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยถ้าน้องๆเนี่ยจับขึ้นไปวินน่ะน้องๆก็ได้แล้วนี่02 22 32เห็นไหมน้องๆก็ได้แล้ว เนี่ยไม่ต้องเยอะ ก็ไม่เยอะทีเห็นไหมเลขมันก็มีไม่กี่ตัวเห็นไหมก็ถูกแล้วนี่ แต่ป้าวันก็เชื่อนะว่าน้องๆหลายๆคนถูกค่ะถูก เพราะว่าอยู่กับป้าวันมานานนี่ก็ต้องรู้แล้วยิ่งถ้าว่าดูคลิปป้าวันทุกคลิปที่ป้าวันสอนไปเนี่ยป้าวันเชื่อว่าน้องๆถูกค่ะนะคะ ก็มีหลายคนก็ถูกกันเยอะเนาะ เอาค่ะ ยังไงก็ ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะก็ ยังไงก็ถ้าน้องๆยังเชื่อมั่นป้าวันก็ตามมาไม่เชื่อมั่นก็ไม่เป็นไรป้าวันรวยคนเดียวค่ะ <laughs> ป้าวันก็เคยบอกแล้ว ซึ่งถ้าป้าวันทำซื้อเองเนี่ยป้าวันไม่ซีเรียสอยู่แล้วเนาะเหมือนเนี่ยเลขสรุปป้าวันเนี่ย เข้าทุกงวดเนี่ยป้าวันถูกทุกงวดนี่เลขสรุปป้าวัน ทุกงวดป้าวันถูก38งวดที่แล้วป้าวันก็ถูก94ป้าวันก็ถูก ถูกทุกงวดป้าวัน ซึ่งป้าวันไม่ซีเรียสอยู่แล้วอ่ะเนาะ น้องๆคนไหนสมัครใจจะเข้ามาก็เข้าน้องๆคนไหนไม่สมัครใจไม่เข้าก็ผ่านนะคะ ไม่มีปัญหาป้าวันอ่ะชิวๆสบายมาก เพราะงวดนี้ป้าวันเนี่ย3 ล้านกว่าค่ะ นะคะ เพราะว่าป้าวันเนี่ยวิ่งแบบ หัวกระจุยทั้งวิ่งทั้งสองตัวเพราะป้าวันรู้แล้ว ว่าบนเนี่ยถ้ามา5ตัวอย่างเงี้ยแบบไหนเนี่ยมาบน1ชุดแน่นอนป้าวันอัดแบบชนิดที่ว่า ลืมบ้านเลขที่เลยอ่ะ นะ ก็ยังไงก็ป้าวันก็ดีใจกับน้องๆด้วยเนาะที่ถูกน้องๆคนไหนที่ไม่ถูกก็ป้าวันก็ขอแสดงความยินดี ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่า ป้าเนี่ยส่งให้น้องๆเนี่ย ก่อน3บนเนี่ยป้าวันส่งให้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่20เหรอ20ไหม จำไม่ได้ละ แต่จำได้ว่า2ตัวเนี่ยล่างเนี่ยป้าวันส่งให้วันที่24จำแม่นแต่ว่า3ตัวป้าวันส่งให้ก่อนเนาะ ก็น้องๆไม่เอาไปซื้อก็ป้าวันก็ไม่รู้อ่ะเนาะ เอาค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงป้าวันก็ค่อยมา ไลฟ์พูดคุยกับน้องๆนะคะ ซึ่งก็ป้าวันก็เนาะงานก็เยอะแยะไปหมดนี่เหนื่อยค่ะนะคะค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ